สวัสดี
ตอนนี้เราอยู่ที่ บางแสน
ดินแดนรถซิ่ง
ดินแดนลุกสิ้นลุกสิ้นอะไรลุกแรงฮะ
เราอยู่กับใครเราอยู่กับใคร
อยู่กับพวกนี้ครอบครัว
วันนี้เราเราอยู่กับครอบ
ครอบครัว
นี่ครอบครัวอุ้ยอุ้ย
ครอบครัว และดูป๋านั่งคนเดียว
บอกว่า family
นั่งคนเดียว
family เราอยู่กับเรามากับ family เร็ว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 
ไม่มึงไม่ต้องพูดนำเว้ยเดี๋ยวมันพูดของมันเองนี่แล้วจะได้บนรถนะ
มันมีดีกับเดงเดง
แล้วมันหันมาหากู ดูนายคนนี้สิ
แล้วก็บอกว่าคนดูคนขับสิขับชิวๆเลยนะ
ใครคนเนี้ยคือใคร พูดดิ
เออ
ชื่ออะไรเนี่ย คนเนี้ย คนเนี้ยชื่ออะไร
จ๋าจ๋าพี่ยังนิดเอ้ยยังยัง
คนเนี้ยชื่ออะไร เป็นใครเนี่ย จูอะไร จูอะไร จูน่า
จุลง
พอยังไงให้ดูให้ดูบรรยากาศดิ เราให้ดูบรรยากาศ
เอ๊ะ อ่ะ
บรรยากาศข้างปกตินู่นไม่ต้องหันหน้ามาหาจู
ถ่ายโต๊ะเลยลิเด้
นี่ไงถ่ายโต๊ะแล้วนี่ไง
คือใครคือใครภาพ
คนเนี้ยคือใครบอกด้วยว่าคนนี้คือใคร
โตจิ
แล้วก็คนนี้
หาหอยก่อนเผื่อมีเดี๋ยวละ
คนนี้คือ
ฮัตจีด้วยว่าเดีย
อันนี้
มาดาดักลำ
อืม แล้วก็ป๋าอะไรอีกป๋าอะไร
อ้าวฟ้าสุดหล่อ
เย้เป็นไง
ลิศต้องอยู่เป็นนะไอ้ลิศนะ มันบอกว่าอะไรนะ
อ่า
ป๋าสุดหล่อ
เอาลิศหันก็ไปหาตัวไก่มารัดได้แล้วปะ
เฮ้เราถ่ายครอบครัวเสร็จแล้ว
บ๊ายบาย นี่เราถ่าย
บาย